โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ประตูอีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นให้ผ่านประตูที่ 50 กันนะทุกคนตอนนี้เราถึงประตูที่ 49 ละมาเรามาถึงแล้วโอเค พร้อมยังเพื่อนเราค่อนข้างจะเข้าใจแล้วนะว่าจะต้องทำยังไงยังไงนะทุกคนละมั้งโอเควันนี้เราจะมาเล่นให้ถึงด่าน100กันเลยนะทุกคนอุ้ยมันอยู่แถวนู้นวะเราต้องย่องเบาสักหน่อยอุ้ยนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นหาอุ้ยตื่นเต้นว่ะกลัวตายมากกว่าจะมาถึงอุ้ยอย่าบอกนะเพื่อนเราตายอ่ะเพื่อนไม่เอานะโอ้โหชิบหายละอุ้ยโอ้มันเล่นเดินมาต่อหน้ากูเลยโอเคเอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้แค่ซ้อมๆนะโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเจอเล่มนึงแล้วเจ๊กว่ะเจ๊กครั้งนี้เราต้องรอดว่ะเฮ้ยมันไม่มามันไม่มาเฮ้ยห้ามตายเด็ดขาดเลยเล่นมา108ตาแล้วหาเพื่อนหานี่เจออีกเล่มแล้วนี่อีกเล่มอีกเล่มเราไปดูมาแล้วมันต้องหาไอ้กระดาษอะไรสักอย่างด้วยนี่แหละมันจะเป็นรหัสบอกเรานะถ้ามันเริ่มมาใกล้เราเราจะถอยหลังให้มากๆเลยนะโอเคมันไปฝั่งนู้นเราก็จะหาฝั่งนี้กันเพื่อนอย่าตายนะอย่าทิ้งเราไว้คนเดียวนะเฮ้ยมันมามันมาเราขึ้นข้างบนดีกว่าเฮ้ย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 โอ้ยเกือบตายโอ้ระมัดระวังหน่อยเฮ้ยมันมายืนดูอะไรอะโอเคมันไปแล้วมันไปแล้วนี่เจออีกเล่มโอเคเฮ้ยได้ละได้เยอะอยู่ได้เยอะละหมดยังวะเพื่อนยังอยู่ครบใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงเพื่อนเนี่ยได้กระดาษแล้วคือเราดูไม่ค่อยเป็นวะเฮ้ยมันมาเฮ้ยเจอเล่มสีม่วงอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนแอบอยู่ข้างในวะอย่าเดินมานะไปได้แล้วมึงชะแง้มองอะไรเนี่ยอุ้ยไปแล้วไปละเดี๋ยวเรารอให้เพื่อนบอกรหัสมาก็ได้มั้งเอ้ยเพื่อนขอดูเนี่ยเราขอดูหน่อยมันดูไงวะเฮ้ยมันมาเพื่อนเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยอ๋อเพื่อนเปิดตู้เพื่อนนิ่งไว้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 เพื่อนนิ่งไว้อย่านะอุ้ยไม่นะโอ้อุตส่าห์รอดมากันถึงนี้แล้วเพื่อนบอกรหัสเร็วหรือใส่เองก็ได้ไป I คือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคือ7กูยังดูไม่หมดเลยเพื่อนแอบก่อนแอบก่อนมันมามันมามันไม่มาตรงนี้หรอกมันแขนใหญ่นะมันมาไม่ได้ <laughs> อย่าทำอย่างนั้นเพื่อนถ้ากูตายไปด้วยนะไปแล้วไปแล้วเราต้องผ่านที่นี่ไปได้นะเพื่อนเพื่อนน่าจะรู้รหัสละเฮ้ยเฮ้ยมันไปละเพื่อนรู้รหัสแล้วก็รีบใส่สิไม่งั้นก็เอารหัสมาให้ฉันดูเพื่อนมองอะไรวะเพื่อนมันดูรหัสเป็นไหมวะน่าจะเป็นอยู่หรอกมั้งเพื่อนนิ่งไว้นิ่งไว้เฮ้ย โอเคโอ้มันไปตกใจหมดอุ้ยเพื่อนกระดาษอยู่กับเพื่อนนะทำไงดีวะเราต้องลงแปะ เราต้องลงไปเอาเองอะดิ อุ้ยมันมาชิบหายละมาบ่อยมากลงไปดีไหมวะคงไม่เห็นหรอกมั้งไม่ได้ยินหรอกกลัวตายว่ะอุตส่าห์ผ่านมาได้ถึงนี่แล้วรู้ไหมว่าเล่นไปกี่ตาเนี่ยนั่นไง เฮ้ยมันมาโอ้ยมันไปทางนู้นน่ะเราจะไปทางนู้นน่ะดิเฮ้ยมันมาทางเนี้ยเฮ้ยมันไปทางนู้นละโอเคเร็วเร็วเร็วเลยเพื่อนเราน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ทางนู้น เฮ้ยมันมาทางนี้ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ เฮ้ยมึงเห็นกูเลย เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> รอบที่1,800,000โอ้ย ไม่ไหวกับด่านนี้จริงๆว่ะจะถึงประตูที่100ไหมเนี่ยจะผ่านไหมเพื่อนก็ตายหมดแล้วโอ้พระเจ้าแล้วมันมาทางนี้ด้วยโอ้ยเดี๋ยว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  มันอยู่ทางนู้นว่ะอย่ามาทำไมมันเดินอย่างนั้นนะเอา เฮ้ยมันวนว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันเดินอย่างนั้นนะ ทำไมมันไม่ไปไหนเลยอะเฮ้ยทำไมมันเดินวนอย่างนั้นนะเราต้องขยับไปทีละนิดทีละนิดเฮ้ยมันมาว่ะ ชิบหายละเฮ้ยเจอหนึ่งเล่มแล้วเดี๋ยวเราไปข้างบนก่อนนะทุกคน โอเคเจออีกเล่มแล้วเว้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง นี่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  โอเคโอ้ยแต่เพื่อนยังคอยให้กำลังใจเราอยู่เลยนะทุกคน <laughs> ถึงเพื่อนจะตายแต่เพื่อนยังอยู่ข้างเราอะเฮ้ยทำไมปีศาจมันร้องงั้นวะ ปีศาจมันติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ยนี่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 เจออีกเล่มเจออีกเล่มโอเคทำไมปีศาจมันแปลกๆเจออีกเล่มเจออีกเล่มเฮ้ย มันมาว่ะหมดแล้วมั้งข้างบนเนี่ยเฮ้ยนี่นี่แอบแอบแอบก่อน คงไม่เห็นเราหรอกเฮ้ยโอ้ยตกใจหมดนึกว่ามันจะมาซะละ เราต้องไปหาข้างล่างอีกนะทุกคนต้องไปเอาไอ้กระดาษนั้นก่อนยากมากเลยไปตรงนั้นทีไรมันชอบตามมาตลอดเลย โอเคเราต้องใช้สมาธินิดนึงเฮ้ยเฮ้ยมันเดินขึ้นมาไม่เห็นแล้วหรอก อย่านะอย่าเดินมานะ ขอร้องละกลับไปได้แล้วโอเค ไปละ ดูเพื่อนยังคอย ยังคุยกันอยู่ในนี้อยู่เลยนะเพื่อนให้กำลังใจเราก็ดีใจ มันมาอีกแล้วบักปลอบนี่โอ้โห my god แอบแอบแอบ รอมันไปทางนั้นก็ได้เดี๋ยวเราลงไป มันเดินกลับมาแล้วโอ้ my god มันยากซะเหลือเกิน มันไปแล้ววะไกลละมันไปไกลละ ลงเลยเฮ้ย มันอยู่ทางนู้นเฮ้ยชิบหายละ โอ้ my god อ้าว รอด อู้นึกว่าจะตายซะแล้วดีนะมันตาบอด เฮ้ย มันได้ยินแล้ววะ โอ้ยนี่ไงกระดาษใช่ไหม โอเค ได้กระดาษแล้วเว้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าข้างล่างเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ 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 อุตส่าห์ได้กระดาษละเอ้ย แต่เรายังหา อันนี้ไม่ครบเลย เดี๋ยวดูก่อน ดาววงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เฮ้ย เหลือสามเหลี่ยมว่ะ ชิบหายละ เราต้องหาสามเหลี่ยมก่อนใช่ไหม เราต้องหาฝั่งนี้อะดิ เฮ้ย ทำไมมันเดินวนอย่างนั้นวะ เราต้องไปถึงประตูที่100ให้ได้เลยครั้งนี้ ทำไมมันไม่ไปไหนสักทีวะ เนี่ยมันเหมือนจะไปแต่มันไม่ไปนะ โอ้ my god มันติดบั๊กหรืออะไรวะ ไม่กล้าไปฝั่งนู้นเลยอะกลัวว่ะ กลัวตาย อุตส่าห์มาได้ถึงขนาดนี้ละ โอเค ใจเย็น โอ้ยนี่ไง เจอแล้ว โอ้สามเหลี่ยมจริงๆด้วย โอเค ดูเหมือนมันจะติดบั๊กหรือเปล่าวะ อย่านะ อย่านะ ขอร้องละ อย่านะ อย่านะ ขอร้องแหละ อย่า อย่า อะไรวะเนี่ย I เหรอ I เท่ากับสามเหลี่ยม 8เหรอ 8 8 9 8 9 8 9 2 8 9 2 8 9 2 0 8 9 2 0 แล้วก็ 8 9 2 0 8 9 2 0 ชิปหายแล้วเหลือสี่เหลี่ยม โอ้ my god ยังเหลืออีกเล่ม 8920 นะจำไว้ เดาเลยไหมล่ะ อีกเลขนึงอะ <laughs> ไม่ได้ดิ ไม่กล้าไปใกล้มันเลย เฮ้ย เหมือนจะเล่มนั้นปะ โอ้ แล้วอยู่โคตรใกล้มันเลย อย่านะ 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 8920 89200 โอเคโคตรหวาดเสียว แล้วแม่งอยู่โคตรใกล้มันเลย <laughs> แล้วมันก็ติดบั๊กตรงนั้นอีก โอ้โห 8 8 9 2 0 0 โอเค ได้ปะวะ โอเค เฮ้ย ในที่สุดว่า เราก็ผ่าน วู้ฮู้ อุ๊ย โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้ว่ะ เพราะว่าเพื่อนอยู่ให้กำลังใจเลยเนี่ย โอ้โห ไปกันต่อประตูที่52ดูนะ ปกติเราเจอนะ เราเพื่อนเราหนีออกหมดเลย แต่นี้เราเพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะ ที่คอยอยู่ให้กำลังใจ ขอบคุณมากเพื่อน let's go ประตูที่100เลยใช่ไหม จะถึงหรือเปล่า <laughs> เราไม่รู้เลยนะ ต่อจากนี้จะเป็นยังไง 53 แล้วว่ะ ต่อจากนี้เราไม่รู้เลยอะว่ามันจะเป็นยังไงอะกลัวว่ะ ประตูที่56แล้ว โอ้ my god กลัวว่ะ กลัวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อ โอ้ my god ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย อุ้ย มาวะ แอบก่อน โอเค ลัชมันมาอีกแล้ว โอเค ไปต่อ อุ้ย มืดจัด โอเค เรามีไฟฉายนะไม่ต้องห่วง มีทั้งไฟฉายไฟแช็กเลย เฮ้ย แม่งมืดอีกแล้ว เอาหยิบไฟฉาย เปิด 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 โอเค ไปต่อ เฮ้ย มาอีกแล้ว โอเค ผ่านไปอย่างง่ายแต่เฮ้ย เดี๋ยว ก็มาดูกันนะว่าเราจะถึงประตูที่100หรือเปล่า นี่จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เราจะผ่านถึงประตูที่100เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราผ่านประตู50มาได้ โอเค65แล้วว่ะ แล้วก็ไปกันต่อที่ประตูที่66มันมาอีกแล้ว มันมาบ่อยมาก รู้สึกว่ามันจะมาบ่อยมากนะ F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  อู้ย ถ้าช้ากว่านี้นะ จริงๆไอ้รัฐมันไม่ได้แอมเราหรอก บอกเลย จะไม่ได้แอมเราเหมือนตาแรกที่เราเล่นอีกแล้วนะทุกคน <laughs> 69มันมาอีกแล้ว มันมาบ่อยมาก รู้สึกว่ามันจะมาบ่อยนะ ไอ้หลังๆแต่มันช้าจังวะ เฮ้ย กูจะตายแล้วเนี่ย รีบๆมาหน่อย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โว้ยเกือบไปแล้ว เราไม่น่ารีบแอบเลยเมื่อกี้ เรารีบแอบเกินไป โอ้โห เพื่อนยังงงเลยนะ What OMG Oh my god งงเหมือนกัน เมื่อกี้ เรารีบแอบแล้วเราก็รีบออกเลย โอ้ my god นี่มันอะไร ประตูที่เท่าไหร่วะ71มันคืออะไรวะ อุ้ย อุ้ยโล่งจัง เหมือนจะเป็นข้างนอกนะ โอ้ my god ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย <laughs> เพราะว่าฉันเพิ่งผ่าน50มาครั้งแรกนะ นั่นเอง โอเคมันมาแล้ว แอบ <laughs> ไม่ได้แอมหรอกไอ้รัส โอเคโคตรมืดเลย เปิดไฟสักหน่อย โอเค มันอยู่คนเดียวแล้วมันว้าเหวจังเลย แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ถึงเราจะเล่นคนเดียวเถอะยังมีเพื่อนว่ะ ยังมีเพื่อนคอย ให้กำลังใจเราอยู่ คอยดูเราอยู่นะเพื่อน อย่าเพิ่งทิ้งเราไปก็พอ ถึงเราจะเล่นคนเดียวแต่ถ้ามีเพื่อน คอยดูเราอยู่แล้วก็ เราก็ดีใจ โอเค เฮ้ย มันวิ่งอีกปะวะ มันจะให้เราวิ่งอีกรอบปะเนี่ย แล้วแบบมันยากกว่าเดิมอะไรเงี้ย หรือเปล่าวะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง อุ้ยแม่งใช่ด้วยว่ะ โอเค มาเจออีกแล้ว โอ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะวิ่งเนี่ย กลัวว่ะ เราจะถึงประตูที่100ไหมนะ ทุกคน เป็นกำลังใจเราด้วยเถิด ทางนี้ โอเค โอ้ยทางนี้ อุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเค เฮ้ย เหมือนมันจะไม่มีให้อันนี้เลยนะ โอ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะไม่มีให้มุดเลย มันน่าจะเป็นการสุ่มทางมากกว่า โอเค เอ้ยมือแล้วหลบไฟหลบมือหลบไฟด้วยเออ อย่าตายเด็ดขาดเลย โอเค90แล้วโอ้ my god โอ้ ไม่ได้แอมหรอกอีซิก เราจะถึงประตูที่100แล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย91โอ้มืดตึ๊ดเลยส่องไฟสักหน่อยสิ92แล้วอย่าบอกนะวิ่งอีกรอบอ่ะผมไม่ใช่หรอกมั้งจะให้วิ่งอะไรนักหนาเนี่ย เกลียดวิ่งแล้ว93มันมืดอีกแล้วนะทุกคนเราจะถึงประตูที่100ไหมนะโอ้ my god เรียงรูปภาพกันเถอะประตูที่95เฮ้ย มันมาเหรอ ดูเหมือนมันจะมานะเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้ไอตัว หลอกล่อไอตัวหลอกล่อ โอเคมันไปแล้วมันก็จะมาอีกรอบ มันมาอีกรอบเข้าโอเค ไอตัวนี้เรายังไม่รู้จักชื่อมันเลยนะทุกคน เฮ้ยออกก่อนออกก่อนมันมาอีกรอบไหม ไม่มาแล้วโอเค รอดตายนะทุกคน97โอ้โหทำไมมันมืดตลอดทางอย่างนี้เลยอะเฮ้ย ประตูที่99 let's go ว้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราจะไปประตูที่100แล้วว่ะ มันจะมีอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะไปได้เลยเหรอ หรือยังไงหรือเราต้องหาอะไร ต้องการกุญแจเรายังงงอยู่แป๊บนึงนะ เฮ้ยนี่ไง อ๋อ เฮ้ย อีกแล้วไอตัวนี้อีกแล้ว คืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือยังไง เดี๋ยวเราถามเพื่อนนะว่าทำยังไง เฮ้ย อย่า ไปไกลๆอย่านะ ทำไง แกพิมพ์สั้นๆพอเฮ้ย เฮ้ยมันกลับมาไอ้เนี่ยบ้านี่ ไปเฮ้ยเฮ้ย รู้ว่าเราไปทางนี้ได้เลยมันไปทางนั้นละ go คือออกไปเลยใช่ไหมตอนนี้เลยใช่ไหม ตอนนี้เลย ตอนนี้เลยเฮ้ย โอเค เฮ้ยนี่ไงกุญแจกุญแจห้องนั้นหรือเปล่าวะโอ้ยน่ากลัวชิบ เฮ้ยมันห้องนี้อย่างอีกแล้วเนี่ย ทางงานลิฟต์ โอเค รหัสอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันจะเดินเข้ามาในห้องนี้เปล่าวะ คงไม่หรอกมั้ง4 9 8 7 2 1 3 1 10 5 6อะไรวะ เฮ้ยอ๋อรอเหรอ7 อหย่างวะ อ๋อเปิดตามหรือเปล่า9 4 9 4เดี๋ยวนะ หรือว่าเปิดได้เลย เปิดได้เลยหรือเปล่านี่เปิดทั้งหมดเปิดทั้งหมดเปิดทั้งหมด อะไรวะ อ๋อนี่ไงรู้ละรู้ละ4คือเปิด7คือ1คือปิด6คือเปิด4คือปิด5คือเปิด หรือเปล่าวะ10คือเปิด6เปิด4ปิด7ปิด3 1ปิด2ปิด โอเค ได้ปะวะ อีกรอบเหรอ9เปิด9เปิด2ปิด4ปิด8ปิด10เปิด5เปิด5เปิด เดี๋ยวนะ 5เปิด10เปิด6เปิด6เปิดเมื่อกี้อะไรอะเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง6เปิด6เปิด9เปิด5เปิด1เปิด1เปิด10เปิด เปิดอยู่แล้วโอเค ได้ปะวะ ได้เปล่าเฮ้ยได้ละ2อีกรอบอีกรอบ มา9 2 2 2 2 5 2 5 2 5 2 5 1 2 5 1 2 5 1 4 2 5 1 4 2 5 1 4 2 5 1 4โอเค2 2 2โอเค4 4 1 5 1 4 5เปิดแล้วโอเค3ปิด โอเคได้อยู่ได้อยู่ มันเกี่ยวปะวะมันเกี่ยวกับที่เราจำปะวะเฮ้ย เอาวะแล้วไงต่อเฮ้ยดูเหมือนมันจะอาละวาดข้างหน้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันวิ่งอ่ะเอ้ยมันทำอะไรวะ คืออะไรอ่ะ What the fuck ตอนที่เบรกเกอร์ของลิฟต์ซ่อมเสร็จคุณต้องวิ่งไปที่ลิฟต์อ๋อ